สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกท่านทุกคนเลยนะครับผมที่นิยมสะสมพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาแกะหนึ่งรังนะครับรุ่น มหามงคลหนึ่งร้อยปีหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับผมวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นวัดสร้างนะครับเป็นรุ่นที่สามนะครับ วัดสร้างก็ได้ออกมาทั้งหมดสามรุ่นแล้วนะครับผมเนาะเหรียญรุ่นแรกเป็น รูปทรงใบโพนะครับผมที่ออกมานะครับผมเนาะ แล้วรุ่นที่สองก็เป็นทรงเสมานะครับนี่เป็นรุ่นที่สามนะครับที่วัดจัดสร้างนะครับ รูปแบบจะสวยงามไม่สวยงามนะครับอ่ะเรามารับชมกันเลยนะครับพี่ๆเนาะอ่า มาแกะเลยนะผมเนาะกล่องก็จะเป็น แบบอย่างนี้เลยนะผมเนาะเรามาแกะดูข้างในกันเลยนะพี่ๆอ่า รูปแบบกล่องแบบนี้เลยนะครับเป็นงานวัดนะครับ น่าเก็บนะครับสำหรับงานวัดนะครับอ่างานวัดสร้างไม่เก็บได้ยังไงนะครับผมเนาะ วัดสร้างทั้งทีเราต้อง เก็บนะครับรุ่นนี้เรามาดูความสวยงามนะครับของเหรียญเลยนะครับผมอ่า นี่นะครับเขาจะให้มาอย่างนี้เลยนะครับผมเนาะในหนึ่งรังนะครับผมเนาะ อ่านี่จะการันตีนี่เป็น น่าจะเป็นเนื้อเงินในรังแล้วก็เป็นชุดแถมนะครับอ่ะ สามเหรียญนี้ที่ซีลแบบนี้น่าจะเป็น อ่า ที่แถมนะครับแถมยกลังน่าจะสามเหรียญนี้นะครับพี่ๆเนาะ ที่ซีลเหลืองนะครับ เรามาแกะกันเลยนะครับผมพี่ๆ อ่า กล่องมาแบบอย่างนี้เลยนะครับผม งานวัดนะครับ นี่นะครับผมนี่จะมาเป็นกล่องซีลแบบนี้นะครับสำหรับ อ่าที่เป็น แถมยกลังนะครับทั้งหมดสามเหรียญนะอาจะเป็นซีลสีเหลืองส่วน รุ่นในลังจะเป็นซีลแบบนี้นะครับอ่า เขาน่าจะซ้ำเครื่องหมายให้นะครับนี่การันตี ในลังเนื้อเงินน่าจะเป็นเนื้อเงินเนื้อนวะนะครับในนี้เนาะอ่าเรามาแกะ ดูกันเลยนะครับพี่ๆเนาะไปชมกันเลยครับผม อ้าวเรามารับชมตัวแถมยกลังเลยนะครับพี่เนาะอ่าเป็นซีลสีเหลืองแบบนี้นะครับพี่เนาะ เรามาแกะดูเลยนะผมว่าจะเป็น เนื้ออะไรบ้างนะครับงานวัดนะครับ โอ้โหรูปแบบเหรียญเป็น ทรงรูปไข่นะครับขอบป้องอ้อยนะลักษณะ กล่องแบบนี้เลยนะครับสวยงามนะขอบป้องอ้อยนะครับ นี่นะครับ ที่ระลึกนะครับ ตั้งสมณศักดิ์นะครับ พระราชมงคลวัฒราจารย์นะครับ อ่าแล้วก็วงเล็บพัดนะครับ วัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับรูปแบบกล่องแบบนี้เลยนะพี่เนาะมาแกะดูเลยครับผมเหรียญแรกนะครับ ปั๊บ โอ้โห ดูเดี๋ยวพี่เนาะนี่ เนื้ออะไรนะครับผมเนาะโอ้โหงดงามจริงๆนะครับพี่เนาะนี่ อ่าพี่ๆดูรูปแบบเหรียญนะครับผมเนาะสวยงามมากเลยนะครับผม อ่านี่ข้างหลังครับ โอ้โห งดงามมากครับพี่ๆเนาะ อ่ารายเลขโค้ดสองเจ็ดนะครับนี่ รายการนะครับรายการนะขออภัยนะ ส่วนนี้จะเป็นเลขโค้ดนะแปดหกสามนะครับนี่ อันปาก้าหรือเปล่านะครับรายการนี้อ่า อันปาก้าไส้ ทองทิพย์หรือเปล่านะครับโอ้โหแต่สวยงามจริงๆนะครับพี่น้องพี่ดูเหรียญนะครับรูปแบบใบหน้าหลวงปู่นะครับ สวยงามมากนะครับอ่าเหรียญแรกนะครับอ่ะเรามาดู เหรียญที่สองเลยนะครับผมเนาะอ่ะ ว่าจะเป็นเนื้ออะไรนะครับ ที่เขาซีล สีเหลืองมาแบบนี้นะครับ มารับชมกันที่รายการเลยนะครับพี่ๆเนาะ ปั๊บเหรียญที่สองนะครับ ปึ๊บโอ้โห โอ้โห นี่ กุยพื้นได้สวยมากเลยนะครับนี่เป็นงานกุยพื้นแบบนี้นะครับนี่ โอ้โห งดงามนะพี่เนาะนี่ รายการนี้เลขโค้ดอะไรเอ่ย แปดห้าเจ็ดนะครับ โอ้โห ต้องไปดูใบรายการนะพี่เนาะว่าเป็นเนื้ออะไรนะเนื้อตะกั่วหรือเปล่าครับ น่าจะเป็นตะกั่วนะอ่าตะกั่วแปะ จีวรตรงสังฆาหลวงพ่อนะครับโอ้โห งดงามมากเลยนะครับเหรียญที่สองนะที่เป็นแถมยกลังนะครับอ่ะ มาดูเหรียญที่สามเลยนะครับอ่ะ ว่าจะเป็นเนื้ออะไรนะครับ ชอบรายการไหนแอด ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรมาเลยนะพี่เนาะอ่าวันนี้มา แกะให้ชมกลางธรรมชาติเลยนะครับเสียงลมอาจจะแรงหน่อยนะพี่ต้องขออภัยนะครับผมนี่มาดูเหรียญที่สองครับ โอ้โหนี่เนื้อเงินบริสุทธิ์แน่นอนนะผมเนาะรายการนี้ โอ้โห สวยงามครับสวยงามนะครับ ใสๆสีใสๆอย่างงี้โอ้โหดูดิพี่ โอ้โหงดงามจริงนะครับผม รูปแบบเหรียญคือสุดๆนะครับผม อ่านี่ข้างหลังโอ้โหหนึ่งสองสองเป็นไงแล้วผมเลขโค้ด โอ้ข้างหลังเป็นพัดยศแล้วก็เป็น หนุมานนะครับถือสตาวุธนะครับงานสวยนะแล้วก็ตอกพัดยศนะครับ ตอกพิเศษด้วยนะครับโอ้โหหนึ่งสองสองนะครับโอ้โหเลขโค้ดสวยงามจริงๆนะพี่เนาะ โอ้งดงามนะครับอ่ามาดู เนื้อเงินผมในลังเลยนะครับอ่าพี่เนาะ เนื้อเงินในลังนะอ่า มาดูแล้วมีเนื้อเงินหรือเนื้อนวะอะไรบ้างนะที่เขาจะใส่แบบนี้มาให้แยกนะทั้งหมดสี่เหรียญนะผมก็ไม่แน่ใจว่ามีเนื้ออะไรบ้างนะมารับชมไปพร้อมกันเลยนะพี่ๆอ่าเรามารับชมร่วมลุ้นไปด้วยกันเลยนะครับ ใส่มาแยกนะครับมาไม่รู้ว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับ อ่ะมาดูพร้อมกันเลยนะครับผม ปึ๊บโอ้โห เนื้อเงินลายธงชาตินะพี่เนาะเออเนื้อเงินลายธงชาตินะเหรียญแรกนะ อ่าดูดิครับผม ดูความสวยงามดิพี่พี่ โอ้โหงดงามจริงแล้วเป็นงานวัดนะครับนี่โอ้โหนึกว่าตองเก้า เก้าเก้าหนึ่งนะครับเก้าเก้าหนึ่งนะเลขโค้ด โอ้โหนึกว่าจะท่วมแล้วนึกว่าจะเป็นตองเก้านะครับผมเนาะโอ้โหถ้าตองเก้านี่ โอ้โหแค่นี้ก็สุดแล้วนะครับผมเนาะโอ้โหลายธงชาติสวยมากครับพี่พี่ อ่ารายการ แรกได้เนื้อเงินลายธงชาตินะเอามาดู เหรียญที่สองนะจะเป็นเนื้ออะไรนะครับมาร่วมลุ้นไปด้วยกันเลยนะครับพี่เนาะ อ่ามาร่วมลุ้นไปด้วยกันเลยนะครับผม เหรียญที่สองนะครับมาดูกันได้ใกล้เลยนะพี่เนาะ ปึ๊บ โอ้โหนี่เป็นล็อกเก็ตนะครับเป็นล็อกเก็ตนะ อ่าเป็นล็อกเก็ตนะครับโอ้ งดงามนะครับล็อกเก็ตอย่างนี้ก็ หลายท่านเก็บกันเยอะนะครับอ่านี่เป็นลุ้นนี่เลขโค้ด เจ็ดหนึ่งเก้านะครับเจ็ดหนึ่งเก้าโอ้ งดงามนะครับเป็นล็อกเก็ตนะครับเป็นล็อกเก็ตนะอ่ะมาดู เหรียญที่สามเลยนะครับพี่พี่ อ่าเหรียญที่สามว่าจะได้เนื้ออะไรนะครับ มาลุ้นไปพร้อมกันเลยนะครับ อ่ามาลุ้นไปพร้อมกันเลยครับผม สวยงามมากนะครับเป็นขอบงานขอบป้องอ้อยนะครับ ซีลอย่างดีนะครับกันเก๊นะครับซีลเขาซีลให้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ถึงกล่องข้างนอกจะไม่สวยงามแต่เขาซีลในนะครับ อ่ะมาดูนี่เป็นเนื้ออะไรนะผมโอ้โห เนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับพี่ๆเออเอาดีครับผม นี่เนื้อเงินหน้ากากทองคำ นะครับผมพี่ๆดูดิครับ โอ้โหงดงามจริงนะผม เออเรามาดูเลขโค้ดกันเลยครับพี่ โอ้โหแปดสองนะครับเลขโค้ดแปดสองนะโอ้โห งดงามจริงนะครับพี่ๆเออเนื้อเงินหน้ากากทองคำนะครับ เอามาดูเหรียญสุดท้ายเลยนะครับผมจะได้เป็น เนื้ออะไรนะครับสำหรับที่เขาซีลมาแยกแบบนี้นะครับผมเนาะ อ่ามาดูเลยครับผม ขออนุญาตแกะซีลก่อนนะครับ โอ้โหแกะมาแต่ละเหรียญนี่คือ โดนใจมากเลยนะพี่เนาะอ่าท่านไหนชอบรายการไหนก็ add ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรมาเลยนะครับผมเนาะอ่าเดี๋ยวผมจะเขียนโค้ดแปะให้อีกทีนึงนะครับผมเนาะ อ่ะมาดูเหรียญสุดท้ายพี่เนาะ ปึ๊บโอ้โห เออเนื้ออะไรนะครับผมเนื้อเงินซาตินหรือเปล่าโอ้โหเลขโค้ดอะไร เงินซาตินแน่นอนนะผม โอ้โห งดงามจริงนะพี่งดงามจริงนะ เลขโค้ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะ เออน่าจะเป็นเนื้อเงินซาตินนะครับ โอ้โหยาแดงโอ้โหงดงามจริงนะพี่เนาะ โอ้อ่ะ อืม ประมาณนี้นะครับที่เขาซีนมาให้ผมเนาะ อ่าผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมเนาะอ่ะเรามา ดูในหนึ่งลังเลยนะครับอ่า เรามาแกะดูหนึ่งลังเลยนะครับ ว่าจะเป็นเนื้ออะไรบ้างนะครับผมเนาะ สวยงามนะรุ่นนี้นะ ถือว่าเป็นรุ่นที่สามของงานวัดได้จัดสร้างนะครับผม วัดสร้างเองนะครับ อ่ะเรามาดูเลยครับผมรายการนี้ปึ๊บโอ้โหอะไรครับผม อัปปาก้าหรือเปล่าครับ โอ้โหงดงามจริงครับพี่งดงามจริงนะผมเนาะนี่ โอ้โหอันปาก้าหรือเปล่านะครับ เออ อันปาก้าหรือเป็นชุบเงินนะต้องไปดูใบรายการนะ อ่าโรงยากีวรนะครับผมเนาะเหรียญแรกนะครับผมเนาะ อ่ามาดูเหรียญที่สองเลยนะพี่เนาะ ดูเหรียญที่สองเลยนะครับผม โอ้โหเด็ดทุกรายการนะครับ ปึ๊บรายการนี้เป็นเนื้ออะไรโอ้โห ผิวลุ้งนะครับผิวลุ้งๆนะโอ้โหนาวะหรือเปล่าครับพี่พี่ นาวะหรือเปล่าครับผม โอ้โห ผิวลุ้งๆนะครับผมหนึ่งหนึ่งสองเจ็ดนะครับรายการที่สิบแปดนะครับอ่าผมคิดว่าน่าจะเป็นนาวะนะครับ รายการนี้นาวะหรือเปล่า โอ้โหงานกุยพื้น โอ้กุยพื้นอย่างสวยครับพี่เนาะเป็นงาน กุยพื้นให้แบบนี้นะอ่าเป็นงานเพียวที่ไม่ลงยาก็สวยงามคลาสสิกอีกแบบหนึ่งนะครับผมเนาะ อ่ารายการนี้นะครับผมเนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะเราไปดูทั้งหมดหนึ่งลังเลยนะพี่ว่าจะได้เนื้ออะไรบ้างอ่ะไปชมกันเลยครับผม อ่าเรามาดูตัวอย่างแต่ละรายการในหนึ่งลังเลยนะครับซึ่งผมก็ได้แกะทั้งหมดหนึ่งลังนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจรายการไหนก็ add ไอ ดี ไลน์แล้วก็เบอร์โทรมานะครับผมเนาะอ่ามาดู รายธงชาตินะครับอ่าให้ดูไม่หมดต้องขออภัยนะครับให้ดูเป็นบางรายการนะสำหรับใครอยากดู มีเลขโค้ดอะไรบ้างนะครับก็ add ไอ ดี ไลน์มานะครับพี่เนาะนี่โอ้โห อ่านี่จะเป็นอัลปาก้าลงยาธงชาตินะครับโอ้โห งดงามมากนะพี่เนาะอ่า เสียงลมจะดังหน่อยนะพี่เนาะวันนี้เนาะก็มาไลฟ์อยู่ ข้างนอกนะผมเนาะโอ้โหเสียงลม ค่อนข้างจะแรงต้องขออภัยนะครับดูความสวยงามนะพี่เนาะโอ้โห งดงามนะครับ สวยงามมากนะพี่เนาะ แต่ละรายการก็คือจะเป็น งานที่ว่ามีรัศมีรอบเหรียญแทบทั้งหมดนะครับนี่ อ่าเป็นเส้น เนี่ยครับรัศมีรอบออกมานะเหมือนกับงานกุยพื้นนะครับนี่ เป็นกุยแบบ ลายรัศมี ล้อมรอบ หลวงพ่อเลยนะผมเนาะนี่รูปแบบเหรียญสวยงามนะทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นพัดยศแบบนี้นะครับ แต่ละรายการคือสวยงามมากนะครับ อ่าเสียงข้างนอกอาจจะรบกวนหน่อยต้องขออภัยนะอ่ามาดู งาน สาม เค ดีกว่านะผมเนาะโอ้โห นี่นะครับงาน สาม เค ก็สวยงามนะครับนี่ โอ้โห นี่นะครับ สาม เค นะครับ งดงามจริงๆนะพี่ๆเนาะนี่ อ่าเป็นงานวัดเก็บได้นะครับงานวัดนะ อ่าวัดสร้างไม่เก็บได้ยังไงนะครับงานจะไม่กุยพื้นนะก็จะเป็นพวก สาม เค แล้วก็ เป็นรายการชุบแบบนี้นะครับอ่านี่ เขาจะไม่กุยพื้นนะพื้นรัศมีรอบองค์หลวงพ่อจะเป็นแบบเรียบๆเป็นลายสายฝนเฉยๆนะครับ นี่เป็นคราบของบล็อกนะจะไม่ เป็นแบบ กุยพื้นแบบเป็นนั้นนะครับเนาะกุยพื้นรัศมีล้อมรอบแบบนั้นนะ นี่นะครับผม งดงามนะครับรายละเอียดนี่คือ บล็อกคมเหรียญหนากำลังพอดีนะครับสำหรับรุ่นนี้นะ อ่า มาดูทองทิพย์ยาแดงนะครับรายการนี้ก็สวยงามนะครับพี่ นี่นะครับ ทองทิพย์ยาแดงนะครับโอ้โหเสียงลมค่อนข้างแรงนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะ ดังรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับผมเนาะตอนแรกว่าจะอัด ในห้องนะครับตอนนี้ลงมาข้างล่างนะครับมาอัดเนาะ อ่านี่นะครับ เหรียญนี้ก็ออกมาสักพักนึงแล้วแหละนะครับเนาะผมเพิ่งได้ มาทำคลิปเป็นตัวอย่างนะครับผมเนาะอ่า ผมก็ได้ปล่อยยกลังไป หลายรายการนะสำหรับรายการนี้เนาะอ่าสำหรับ แบบนี้ก็นิยมนะพี่เนาะนี่ จะเป็นล็อกเก็ตนะครับนี่ เป็นงานล็อกเก็ตนะครับรูปหลวงพ่อนะครับนี่ รูปเหมือนเป็นล็อกเก็ตนะค่อนข้างนิยมนะครับรายการแบบนี้นะ อ่าค่อนข้างจะนิยม เล่นกันนะครับ เป็นล็อกเก็ตนะครับ นี่นะครับผม โอ้โหสวยงามงดงามนะครับนี่ ล็อกเก็ตนะครับมี run number เลขโค้ดนะครับอ่า อ่านี่นะครับท่านไหนสนใจรายการไหน แอด ไอ ดี ไลน์เบอร์โทรมาเลยนะครับพี่ๆอ่างานเพียวก็อย่างสวยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเพียวงานลงยานะครับนี่ รายการนี้จะเป็นงานเพียวนะครับ งานเพียวก็สวยงามนะพี่ๆนี่ โอ้โหดูนะครับ งานไม่ลงยาก็อย่างสวยนะครับ อ่า วัดสร้างรุ่นนี้ถือว่า สวยงามลงตัวนะครับ อ่ารุ่นก่อนๆก็จะเป็นรูปรุ่นแรกเป็นรูปใบโพรุ่นที่สองเป็นเสมานะ ผมก็ปล่อยยกลังไปนะไม่ได้มาแบ่งปันใน ไลฟ์หรือว่ายังไงนะครับรุ่นนั้นเนาะได้ปล่อยยกลังกันหมดแต่รุ่นนี้ผม เอามาเก็บเองนะครับโดยส่วนตัวชอบบล็อกแบบนี้นะครับ บล็อกเป็นรูปไข่นะครับ แต่ละเหรียญนะอ่าไม่ได้ลงกล้องก็ความสวยงามชัดเจนอยู่เนาะพี่ๆเนาะนี่ โอ้โห นี่นะครับเก็บได้รีบเก็บนะครับสำหรับงานวัดสร้างนะครับ อ่า นี่นะครับรายการนี้เป็นรายการอะไรเลย นี่รายการนี้ก็สวยงามอีกแบบนะครับดูดุนะครับดูดุนะลงยาขาวลงยากีวรนะ รายการที่เจ็ดนะครับ นี่นะครับรายการที่เจ็ด โอ้โหงดงามนะครับพี่ๆรายการนะสำหรับท่านไหนชอบรูป ทรงเหรียญที่เป็นรูปไข่นะครับแล้วก็เป็นงาน ป้องอ้อยนะครับอ่าไม่ควรพลาดรุ่นนี้นะแล้วก็เป็นรุ่นที่วัดจัดสร้างนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับจะเป็นงานหน้ากากทองทิพย์งานทองแดงซาตินนะครับส่วนมากนะ อ่านี่นะครับ โอ้โห ทองแดงลมดำหน้ากากทองทิพย์ก็อย่างสวยนะครับนี่ ดุนะครับ อ่านี่ประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาร่วมติดตามรับชมนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ติดตามช่องก็ฝากติดตามช่องนะสำหรับคลิปนี้รวยๆเฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปลอดภัยจากโควิดทุกท่านสวัสดีครับ